ครับต่อให้หน่อยพี่
สู้นะครับ อันนี้ล้มเหรอครับหรือ
ครับ
ก็เขาเพิ่งหน้า บอกหน้าคุยกับผมอยู่
เขามีชีพจรอยู่ไหมพี่ เอาออกมาพี่มันติดช่องประตูพี่
ได้แล้วพี่
หมอน
กว้างหน่อยนะ
หมอนสูงไว้บ้าง
เอาหมอนเอาครับเดี๋ยวปิดทางหายใจให้รอหลับเลยพี่
โอ้
ให้นอนราบพี่อย่า
โทษเลย
แป๊บ
จับไหม
ล้มไม่นานยังครับ มาเห็นตอนล้มหรือว่ามาเห็นตอนอยู่ที่แล้ว
ผมได้ยินเสียงแล้วเขาล้มได้ยินเสียงมันตึงแล้วผมวิ่งมาไม่ถึงนาทีขึ้นมาหน้าเขาคว่ำอยู่ข้างที่นอนนี่แล้วผมก็อุ้มเขาขึ้นมา ผมคิดว่าเขานี้ครับ
ไม่
พ่อไม่ไหว พ่อไปแล้ว พ่อไปหาแม่นะ
เดี๋ยวผมทำจนกว่าผู้ชีพจะมาแล้วกันพี่นะจนกว่าหมอจะมาแล้วกันนะ ได้พี่
พ่ออยู่ได้ผมเอาพ่ออยู่
เดี๋ยวผม
ผู้ชีพจะมาแล้วกันนะ
พ่อเขาเพิ่งเดินหน้ามาเต้ยจะบอกว่าพ่อไปเรียววังน้ำเขียวคานพรุ่งนี้ ผมบอกสายหน้าเขาไม่ไป
ไหวไหม
ดูมันตา มันตา
ไม่ใส่แล้ว
แป๊บ
มา
อะไร
34
สี่นะ
33
โอ้
ลุงช็อกไหม น้องสยาม
ยังไม่ช็อกพี่
CPR กี่นาที
ตั้งแต่มาถึงที่แจ้งแล้วเมื่อกี้เลยขึ้นมาก็ CPR เลยพี่ ที่แจ้งล่าสุด
อยู่
CPR ล่าสุดตอน 8:07 น.
กับคนไข้ตลอดไหมคุณลุง
6 โมง
เราดูหัวนะ1 2 3
สอง ไม่เขียวเลย
ลุงคะ
หยุดการทำ CPR ประเมินจังหวะการเต้นของหัวใจ อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย วิเคราะห์อาการ อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย วิเคราะห์อาการไม่ต้องกระตุ้นหัวใจ เริ่มต้นทำ CPR
ขับมาอย่างแรงเขาตาก็แสบเลยพี่
ตอนนี้ตั้งแต่เจ้าหน้าที่มาถึงวิ่งไป
อืม